โอเคครับผมวันนี้ผมจะมาสอนเล่น yuri สองสำหรับมือใหม่สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ วันนี้ผมจะมาลองเล่นให้ดูว่าควรจะทำยังไงสร้างอะไรก่อนอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันเลย อย่างแรกเลยมาเรามาสร้างบอทกันบอทจะมีอยู่สามระดับให้เราเลือกกันนะครับ จะมีง่ายปานกลางยากสำหรับมือใหม่ก็ต้องง่ายสุดถูกไหมอ่าเราก็เลือกง่าย แล้วก็ เลือกประเทศให้บอทเงี้ยเราอยากให้บอทเล่นประเทศอะไรเราก็เลือกเอา อันนี้ให้แรนดอมไปสำหรับผมผมเล่นอเมริกาผมแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับให้เล่นให้เล่นอเมริกาเพราะว่ามันขี้โกง <laughs> อันนี้ก็จะเป็นสีเราอยากได้สีอะไรเราก็เลือก อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็เลือกให้บอทอันนี้จะเป็นทีมนะครับถ้าเกิดเราเล่นกับเพื่อนหรือเราอยากเจอบอทให้บอทเป็นทีมอย่างเงี้ยเราก็เลือกเอา อันนี้ก็จะเป็นช่องที่เราจะต้องเกิด เราอยากเกิดฝั่งไหนเราก็เลือกเอา นะครับให้บอทเป็นเลขสามโอเคแล้วพอมานะมาอันนี้นะครับผมผมจะอธิบายเท่าที่ผมรู้นะอันเนี้ย อันนี้ super weapon เราปิดไว้นะเพราะว่ามือใหม่อ่ะเราอย่าเพิ่งไปเล่นเลยเรารอเล่นแบบธรรมดาให้มันคล่องก่อน เพราะว่าอันเนี้ยมันจะเป็นแบบพวกจะมีพวกนิวเคลียร์พวกอะไรหลายๆอย่างอ่ะ เดี๋ยวผมมาทำให้ให้ดูที่หลังแต่ว่าอันนี้ปิดไปก่อนแนะนำว่าให้ลองเล่นให้คล่องก่อนค่อยมาเล่นอันนี้ ส่วนอันเนี้ยก็จะเป็นแบบบอทมันจะฉลาดขึ้นอ่ะมันจะเก่งขึ้นอันเนี้ย ส่วนอันเนี้ย อันนี้เราปิดไว้ก่อน เพราะว่าบอทมันจะบุกเราบุกเราไวอ่ะบุกเราตลอดอ่ะอันนี้ปิดไว้ก่อน แต่ว่าสำหรับมือใหม่ผมไม่เปิดนะเดี๋ยวอันนี้ผมมาสอนเล่นนะ ผมปิดไว้ อันนี้ก็จะเป็นเงิน เงินเราอยากได้เงินเท่าไหร่ก็ตอนเริ่มเกมแรกๆเราก็เลือกเอาอันนี้ค่าเริ่มต้นเลย อันนี้จะเป็น unit ที่เราจะให้มันอยากให้มันเกิดกับเราแล้วก็กดเลือกเอาแล้วแต่เรากด โอเคมาถึงนะเรากด สร้างฐานเลย
New construction options.
ปุ่มมันจะมีปุ่มลัดอยู่อ่ะผมทำคลิปปุ่มลัดไว้แล้วสอนสอนทำไว้แล้วก็ลองเป็นเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วก็ลองไปดูเอานะครับ พอเราสร้างสร้างโรงใหญ่เสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็มาสร้างโรงไฟฟ้าครับนะแล้วก็เราก็ลากไอ้พวกเนี้ยให้มาเปิดแมป
Building.
ให้เราเดี๋ยวนึงนะ
Construction complete.
เนี่ยพอโรงไฟฟ้าเสร็จแล้วเนี่ยพยายามเราพยายามสร้างอ่ะสร้างให้มันเป็นแบบแนวแบบแนวยาวอ่ะแนวยาวเนี่ย
New construction options.
เพื่อเพื่อเราสามารถจะสร้างกินพื้นที่ไปได้เยอะๆ พอเราสร้างโรงไฟฟ้าเสร็จแล้วมันจะมีให้เราเลือกว่าเราจะสร้างรถแร่หรือเราจะสร้างโรงทหาร ให้เราให้เราสร้างโรงทหารก่อนนะ
Building.
ก่อนที่จะสร้างโรงแร่
Unable to comply. Building in progress.
เพราะว่าพอเราสร้างโรงทหารเสร็จเนี่ยพอเราปุ๊บเห็นไหมมันจะมีสองช่องเนี้ยเพิ่มเข้ามาเห็นไหม
Construction complete. New construction options.
อ่า ปึ๊บนะพอเราสร้างนี้เสร็จแล้วก็มาสร้างโรงแร่อ่าแล้วระหว่างเราโรงโรงแร่สร้างเสร็จใช่ไหมแล้วก็มาดูแล้วก็จะมาสร้างแนวป้องกันเราละ
Building.
ว่าเราจะป้องกันยังไง
New rally point established.
อันนี้ก็จะเป็นแบบปืนยิงแบบพวกเนี่ยพวกรถถังพวกทหารอะไรพวกนี้
Building.
ใช่ไหม
Construction complete.
เนี่ยเราก็สร้างดักไว้ เพราะว่าเราเราต้องดูด้วยนะว่าศัตรูจะมาบุกมาทางไหนเราก็สร้างดักเอาไว้
Construction complete.
อันนี้อันนี้ก็จะเป็นป้อมสอย
Building.
พวกแบบ มันจะยิงพวกเครื่องบิน พวกตัวลอย พวกโจมตีทางอากาศอันนี้ก็จะเป็นป้อมสอย อ่าโรงแร่เราเสร็จแล้วเราก็สร้างโรงแร่
Construction complete. New construction options.
พอเราสร้างโรงแร่เสร็จเนี่ยมันก็จะมาเพิ่มมาสองก็จะเป็นโรงรถถังกับ จานดาวเทียมใช่ไหมเราก็สร้างโรงรถถังก่อน
Building.
อืมอันนี้เสร็จแล้วเราก็สร้างรถป้อมสอยเห็นไหม เราสร้างป้อมสอยมา ปึ๊บแล้วเราก็สร้าง สร้างคนสร้างอะไรเราก็สร้างอันเนี้ยอันนี้จะเป็นหน่วย จี ไอ เนี่ยจะเป็นหน่วยที่โกง เพราะว่ามันจะนั่งได้เนี่ยเห็นไหมมันจะนั่งได้อย่างเงี้ยมันจะโกงมันจะถึก
Construction complete.
เราก็สร้างมา
Training.
อันนี้ โรงรถถังเสร็จแล้วเราก็สร้างโรงรถถังพอเราสร้างโรงโรงรถถังเสร็จ
Unit ready. New construction options.
มันจะมีอันนี้เพิ่มขึ้นมาใช่ไหมเราก็สร้างรถแร่ก่อน
Unit ready. Building.
เราจะสร้างรถแร่เพื่อที่จะมาช่วยเก็บเงินให้เรา เนี่ยเห็นไหมมาถึงมันบุกเลยเนี่ยดูดิ นี่ขนาดปิดไปแล้วนะ อ่าพอ มัน
Unit ready.
เนี่ยพอรถแร่มาเห็นไหมมันจะมีสองคันเห็นไหม มันก็จะช่วยเราเก็บเงินได้มากขึ้น ปึ๊บพอเราสร้างโรงรถถังเสร็จเรามาสร้างรถแร่ต่อเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็มาสร้างอันนี้
Unit ready. Building.
เราจะสร้างอันนี้ปุ๊บแล้วก็เราก็มาสร้างแนวป้องกันเราต่อ เราเราก็ออกเราก็อยากป้องกันแบบไหนเราก็เลือกเอาเลยอยากให้มัน
Construction complete.
คุ้มกันตรงไหนทางเข้า ว่าศัตรูมันจะมาตรงไหนเราก็ป้องกันเอาไว้
New construction options.
เนี่ยพอเราสร้างอันเนี้ยอันเนี้ยดาวเทียมอันเนี้ยเสร็จใช่ไหมมันก็จะมาเปิดแมปนี้ให้เราใช่ไหม เนี่ยเนี่ยจะเป็นแมปสีดำเนี้ยเดี๋ยวผมสร้างก่อนนะ
Training. Unit ready.
ปึ๊บพอพอเราสร้างนี้สำหรับสำหรับฝ่ายพวก พวกอเมริกานะมันก็จะมีมันจะมีเครื่องบินเข้ามาใช่ไหมจะมีเครื่องบินมา นั่นนะเนี่ยพอเอาหมาไปเปิดตรงดำๆเนี้ย มันก็จะเห็นไหมมันก็จะเปิดแบบเรื่อยๆเรื่อยๆให้เราอย่างเงี้ย แล้วก็ แล้วก็ เราก็มาสร้างพอเราสร้างอันเนี้ยอันนี้เสร็จใช่ไหมไอ้สองอันเนี้ยเราอย่าเพิ่งไปสร้างเรามาสร้าง Battle Map ก่อน
Building.
เราสร้าง Battle Map เราจะสร้าง Battle Map ก่อนทำไมเพราะว่ามันจะมีตัวละครเพิ่มเข้ามาอีกสองตัว มันซึ่งมันจะดีอ่ะมันจะมีรถถังเพิ่มเข้ามาด้วยมันจะดีอ่ะอันเนี้ย มาถึงเราพยายามสร้างอันนี้ก่อนได้ยิ่งดี
Reinforcements Construction complete.
ฝ่ายอเมริกามันจะมีมันจะมีพิเศษมาก็คือมันจะมีพลโดดร่มเห็นไหม
Select target.
มันจะมีพลโดดร่มก็คือมันจะเรียกทหารมาเพิ่มอ่ะเรียกกองหนุนอ่ะเห็นไหม เนี่ย ซึ่งมันมีแต่อเมริกานะครับที่ที่มีอันเนี้ยแต่ละประเทศมันจะมีเอกลักษณ์ของแต่ละประเทศ แป๊บนึงนะขวางรถแร่อันนึง เอาไว้ตรงนี้แต่มันจะมาบุก แต่พอเราสร้างเป็นแลบปุ๊บอ่ะพอเราสร้างแล้วทำไมอันนี้มันหายก็คือว่าไฟฟ้าเราไม่พอเนี่ยมันจะมีค่าบอกว่าไฟฟ้าเราสีแดงเงี้ยคือไฟฟ้าเราไม่พอเราก็ต้องสร้างโรงไฟฟ้าเพิ่ม
New construction options.
เพราะอันเดียวมันไม่พอ นั่นรอแล้วรอ
Construction complete.
เนี่ยเห็นว่าพอเราสร้างโรงไฟฟ้าเพิ่มเนี่ยกลับมาทำงานแล้ว
Building.
เนี่ย Battle Lab อันเนี้ยพอเราสร้างพอเราสร้างได้ใช่ไหมมันก็จะมาเพิ่มจากตอนแรกมีแค่นิดนึงใช่ไหมมันก็จะมาเพิ่มสามอันเองนะอันนี้จะเป็น
Construction complete.
จะเป็นแบบ
Reinforcements ready.
แป๊บนึงนะเดี๋ยวนะ อันนี้ก็จะเป็นป้อมป้อมป้อมเหมือนอันเนี้ย แต่ว่ามันจะมันจะมีอานุภาพที่ทำลายแรงแรงกว่ายิงรถถังยิงคนได้เจ็บกว่าอันเนี้ยเยอะ
Select target.
เห็นไหมเนี่ยอเมริกาเนี่ยเรียกกองหนุนได้เรื่อยๆเลย
Construction complete.
เนี่ยพอเสร็จแล้วก็มาวางแล้วก็คิดว่าศัตรูมันจะมาบุกทางไหนแล้วก็วางดักศัตรูไว้ ส่วนอันเนี้ย อันนี้
Building.
จะเป็นดาวเทียม เพราะถ้าเกิดเราสร้างใช่ไหม เราสร้างอันนี้ใช่ไหมมันก็จะเห็นทั่วแมปมันจะเปิดทั่วแมปเลยเลยที่เราไม่ต้องเอาคนเราอะไปวิ่งทั่วแมปเลยอันนี้มันจะทำมันจะเปิดให้เรา
Construction complete.
เนี่ยเนี่ย ปุ๊บมาเลยเห็นไหมมันจะเห็นทั่วแมปเลยอ้าวทำไมศัตรู มันเป็นอย่างเงี้ยเราไม่เห็นใช่ไหมก็เพราะว่าศัตรูมันมีอันเนี้ยอันเนี้ย
Building.
แท่งอันเนี้ยมันจะบังมันจะบังสัญญาณของไอ้ตัวนี้ไม่ให้เราเห็น กันเอาไว้กันมันจะกันเอาไว้
Construction complete.
ปุ๊บเนี่ยเห็นไหม เนี่ยปุ๊บเห็นไหมพอเราสร้างอะไรเยอะๆนะเรามาดูไฟฟ้าไฟฟ้าเราไม่พอเราก็ต้องสร้างโรงไฟฟ้าเพิ่ม เนี่ยระหว่างนี้เราก็จัดการเราก็มาสร้างรถถังสร้างคน
Reinforcements
สร้างรถถังกันเอาไว้อันนี้จะเป็นรถถังแบบไว้ไว้สอยอ่ะไว้แบบพวกกลางอากาศอ่ะเป็นรถรถสอยอ่ะ
Construction complete. Unit ready.
อันนี้รถถังอันเนี้ยผมแนะนำว่าให้สร้างเยอะๆนะเพราะว่ามัน
Unit promoted.
โกงอ่ะรถถังอันเนี้ยมันจะยิงเลเซอร์มันขี้โกงอ่ะ
Unit ready. Unit ready.
ส่วนรถถังนี้ก็เป็นรถถังเนี่ยรถถังธรรมดาเป็นรถถังไว้แท้งอ่ะ
Ready.
เนี่ยอันเนี้ยไว้แท้งไว้ไอเนี่ย อันนี้จะเป็นรถถังไว้พรางตัวมันจะมอมตัวเป็นต้นไม้รถถังปลอมตัวเป็นต้นไม้ ส่วนอันนี้จะเป็น
Unit ready.
รถฐาน รถฐานนี่เราเราจะสร้างได้เนี่ยก็ต่อเมื่อเรามีอันนี้แล้วเห็นไหมเราจะมีอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเราจะมีอันนี้แล้วถึงจะสร้างได้
Our base is under attack. Unable to comply. Building in progress.
แล้วหนึ่งนะ
Unit ready.
ส่วนอันนี้
Building.
เราก็ส่วนอันนี้จะเป็นที่ซ่อมพวกรถถังอันหนึ่ง
Select target.
คนลมอันเนี้ยผม ลืมบอกไปก็คือว่า
Unit ready. Construction complete.
ทำไมมันอัดกันตรงนั้น อะ
New rally point established.
มาจากตรงนี้ก่อน
Unit ready.
นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมอันนี้เนี่ย
Unit lost. Unit promoted.
อ่ะ <laughs> อันนี้จะเป็นแบบสร้างพวกกันฐานเอาไว้กันพวก
Building.
spy พวก engineer มายึดฐานเราอ่ะ
Unit ready.
มันคิดมันจะแบบมันจะเกรียนมากเลยอะเนี่ยจำหนึ่งนะ
Construction complete. Building. Construction complete. Building. Unit ready.
เนี่ยเราสร้างอันนึงอ่ะมันจะมันจะสร้างได้สูงสุดยาวอ่ะได้ห้าอันใช่ไหมแล้วก็วัดดีๆเห็นไหมล้อมวัดกันพวก
Construction complete.
engineer พวก spy เนี่ย engineer เนี่ย spy
Training.
engineer เนี่ยมันจะมีหน้าที่คือยึดอันนี้ แล้วก็ซ่อมแล้วก็ซ่อมพวกฐานพวกอะไรยึดแต่ฐานเราอ่ะเรามีที่ซ่อมอยู่แล้วถูกปะเนี่ยเราก็เลือกเอาเราก็ซ่อมฐานเห็นไหมเมื่อกี้เราโดนยิงใช่ไหมเราซ่อม
Repairing.
ฐาน
Reinforcements ready.
engineer มันก็ซ่อมได้แต่ว่าคนส่วนใหญ่เขาจะเอามาให้ยึดพวกถังพวกน้ำมันพวกอะไรพวกเนี้ยมายึดทำไมอันเนี้ยอันนี้ก็คือมันจะปั๊มเงินให้เราแป๊บนึงอัน เนี้ย
Unit ready.
อันนี้จะเป็นที่ซ่อมรถถังใช่ไหมถามว่ามันซ่อมซ่อมยังไงเนี่ยผมทำให้ดูก็สมมุติว่าเนี่ยอันเนี้ยรถถังเราเลือดไม่เต็มใช่ไหมแล้ว
New construction options.
ก็เอามาซ่อมเดี๋ยวมันจะเลือดเต็มเอ้า
Unit ready. Repairing.
engineer ไปไหนอะ
Training.
สร้างมาแล้ว
Unit repaired. Unit ready.
เออ
Unit ready.
นี่เอา engineer มายึด
Unit ready.
แล้วก็อันเนี้ยก็เอาต้องเอา engineer มายึดถ้าเกิดยึดอันเนี้ยนะยึดอันนี้นะ มันก็จะมามันจะมีพลโดดร่มมาเพิ่มมันจะมีพลโดดร่มมาให้สำหรับสำหรับประเทศที่ว่าไม่ใช่อเมริกา
Unit ready.
อย่างเช่นพวกโซเวียตพวกฝรั่งเศสอะไรพวกเนี้ยถ้าเกิดมายึดมันก็จะได้พลโดดร่มนะผมยึดให้ดู
Our base is under attack.
ปึ๊บเนี่ยเห็นไหมได้พลโดดร่มมา
Airfield captured. We can recruit paratroopers.
เพิ่มเห็นไหม
Select target.
แล้วหนึ่งนะเอานี่มา
Reinforcements ready.
นี่เห็นไหมเครื่องบินที่เราสร้างเมื่อกี้เนี่ยเราก็ลากเลยแล้วเราอยากให้มันไปสอยไหนเราก็กดเลยติ๊กเลยเนี่ยมันจะมาสอยเนี่ยมาแล้วนะนะลอยมาแล้วแต่ไกลดูนะนี่เครื่องบินก็จะมาสอยเนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดมีเยอะๆนะโคตรโกงเลยเครื่องบินเนี่ย
Building.
แล้วหนึ่งนะ
Construction complete.
หน้านี้ก็เคลียร์แล้วนะ ต่อไปหน้าคน อันนี้จะเป็น
Training.
อันนี้จะเป็นคนเหาะ
Unit ready.
เอา engineer มายึด อันนี้จะเป็นปั๊มเงินให้เราอันเนี้ย
Unit ready.
นี่เห็นไหมที่เราสร้างมาเมื่อกี้เห็นไหมจะเป็น
Reinforcements ready. Unit ready. Unit ready. Reinforcements ready. Unit ready.
เดี๋ยวนะ
Select target. Unit ready.
แล้วก็พยายามอ่ะ พอเราเล่นอ่ะ
New construction options.
เราพยายามสร้างหน้านี้ให้ครบทุกอัน
Building. Unit ready.
เดี๋ยวนะ
On hold.
อันนี้จะเป็น spy spy
Cancel. Training.
สร้าง spy มาสี่ตัว
Unit ready.
โคตรเยอะคนเห็นไหมอเมริกาแป๊บเดียวคนเต็มเลย
Construction complete.
ไม่ต้องเสียตังค์ ซื้อคนด้วยเห็นไหมมันมีคนโดดร่มมาให้
Unit ready.
มันมีคนฟรีอ่ะ ขี้ โกงตรงนี้แหละ
Our base is under attack. Low power.
เฮ้ยมันมายิงอะไร โอ้โห ลงแร่เรา พยายามมองแมปด้วยนะ
Repairing.
พยายามมองฐานด้วย
Insufficient funds.
มันชอบเอาเครื่องบินมาหลอยยิงเรา
Pilot reporting.
เฮ้ย อันนี้ไม่พอนี่หว่า
Building.
นั่นหนึ่งนะ
Reinforcements ready. Unit ready. Select target. Construction complete. Select target.
เราต้องบริหารเงินให้มันดีๆด้วยนะ
Building.
เกมเนี้ยมันหลายอย่างอะปัจจัยอะ มันถึงสนุกไง เพราะปัจจัยมันเยอะ
Construction complete.
Engineering. Moving.
Unit lost. Oil refinery captured, acquiring additional resources.
นี่ผมเตรียมหมวก เมื่อกี้มันมาบุกผม เอาคืนเอาคืน
Unit lost.
เนี่ยเห็นว่าเรา มีพลโดดร่มมันสามารถโดดได้ทั่วแมปเลย
Unit lost.
เราอยากจะโดดไปตรงไหนอะไรยังไง พอเราหน้านี้ก็สร้างเสร็จแล้ว อันนี้ก็เคลียร์แล้วนะ
Unit promoted.
อันนี้จะเป็นคนเนี่ย พอเมื่อกี้ผมสร้าง spy มาใช่ไหมเนี่ย เราเลือกที่ spy ใช่ไหมเราคุม spy มา
Unit promoted.
แล้วก็มาดู map ศัตรูอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันไม่เจอคนเลย เดี๋ยวแป๊บนึง นะ
Reinforcements ready.
Pilot reporting.
Reinforcements ready.
spy มันสามารถปลอมตัวเป็น เป็นคนของฝ่ายศัตรูได้
Changing vector. Watch my six.
นี่ นี่แป๊บนึงนะ ทำให้ดู เอา spy มาไว้ก่อน ไม่เห็นคน เราปลอมเป็นรถถังไม่ได้นะ <laughs> ปลอมได้เฉพาะคน นี่เห็นไหมโคตรโกงอะ
Unit promoted.
ระวังดักเอาไว้ นี่มันเราสามารถเอาคน เอาคนเนี่ย เอาพวกคนเนี่ยมา มา มาเข้าบ้านได้นะ แอบในบ้าน ไว้สอย ไว้ดักสอย ดักสอย ไอ้เพชรเนี่ย ไอ้เพชรแร่เพชรพวกเนี้ย ถ้าเกิดเราเก็บไอ้พวกนี้ก่อนได้ พวกเอารถแร่มาเก็บก่อนได้
Select target.
ยิ่งดีอ่ะ เพราะว่ามัน มันได้ มันจะได้มากกว่าทอง แป๊บนึงนะ นี่นี่ ปึ๊บ พอเราเห็นเนี่ย เห็นคนเนี่ย เห็นพวกคนพวกนี้ เรากดเข้าไปเนี่ย เรากดคลิกไปเนี่ย มันก็จะปลอมตัวเป็นฝ่ายศัตรู เห็นไหม เป็นสี เป็นสี เดียวศัตรูแล้ว
Unit lost.
เห็นไหม เนี่ย เราก็กดให้มันเข้าไปเลย บุกเข้าไปเลย แล้วระวังหมาด้วยนะ เพราะว่าหมามันรู้อะว่าใครเป็น spy เราต้องระวัง
Unit promoted.
ใช่ไหม ถ้าเกิดเรา เราเอา spy เราเนี่ย มา มา มา
Unit promoted.
เห็นไหมมันสร้าง มันสร้างดักเลยนะ กันพวก เนี่ย เราเอา spy เรามายึดแร่เงินมันใช่ไหม เนี่ย ยึดฐาน ฐานแร่มันใช่ไหม มันเราก็จะได้เงินเห็นไหม
Building infiltrated.
เห็นไหมเงินดีดอย่างเยอะเลยอ่ะ
Cash stolen.
ดูดิ แล้วก็มายึด ถ้าเกิดมายึดฐานคนเห็นไหม เอา spy มายึดฐานคนใช่ไหม
Reinforcements ready.
ฐานคนฝั่งมันใช่ไหม
Building infiltrated.
ปึ๊บ เห็นไหม คนเราจะบ้าง
New technology acquired.
บ้างจะขึ้น เห็นไหมบ้าง
Our base is under attack.
ยิ่งบ้างเยอะอะยิ่งโหด เอ้า ใครมาทำอะไรเนี่ย ยิ่งบ้างเยอะอะยิ่งโหด
Repairing.
เราสามารถสร้าง
Building.
สร้างหน้าแรกอะ เราสร้างได้กี่อันเราก็สร้างได้ แล้วแต่ความพึงพอใจเรา แล้วแต่เงินอะ แล้วก็เนี่ย เอา spy มายึดรถถังใช่ไหม เดี๋ยวดูรถถังนะ รถถังไม่มีบ้างนะ พอยึดปุ๊บเห็นไหม
Building infiltrated.
บ้างก็จะขึ้นเห็นไหม
New technology acquired.
บ้างก็จะขึ้น บ้างขึ้นอ่ะมันจะดี รถถังเราจะโหดขึ้น
Construction complete.
เนี่ย แล้วก็เอา spy มายึดโรงไฟฟ้ามันใช่ไหม
Building infiltrated.
ปุ๊บ เห็นไหม พอเรายึดเนี่ย ไฟฟ้ามันจะไม่ทำงาน
Enemy base powered down.
ไฟฟ้ามันจะไม่ทำงานสักแป๊บหนึ่ง มันจะได้เปรียบเยอะ แล้วก็หากลยุทธ์ที่จะมา ที่จะมาพังบ้านศัตรู
Select target.
สะพานเนี่ยมันสามารถทำลายได้ ทำลายสะพานได้
Unit ready.
แล้วพวก เนี่ยเห็นไหม
Unit promoted. Unit promoted. Unit promoted.
เนี่ยพอสะพานพังแล้วใช่ไหมเอาแล้วเราจะทำเราอยากจะไปฝั่งเนี้ยเราจะทำไงแล้วก็เอา engineer มาสร้าง เนี่ยมาซ่อม มาซ่อมสะพานเอา engineer มาซ่อมเลย
Bridge repaired.
เห็นไหมมันก็จะซ่อมแล้วเห็นไหมแค่นี้อ่าโอเคนะเห็นไหมมันพังแล้วก็เอา engineer มาสร้างมาสร้างเห็นไหมมาต่อไปรถถังอันนี้เรียบร้อยแล้วอันนี้เคลียร์แล้วอันนี้ก็เป็นคนอันนี้ก็จะเป็นหน่วย จี ไอ หน่วย จี ไอ นะก็จะเป็นคน
Reinforcements ready.
จะเป็นคนเนี้ย อันนี้ก็จะเป็น engineer
Our base is under attack.
อันนี้จะ เป็นหมาอุ้ยอันหนึ่งนะ
Repairing.
อันนี้จะเป็นหมาอันนี้พลสอย อันนี้จะเป็นเนี่ยพลอากาศใช่ไหมลอยอยู่ แล้วก็อันนี้จะเป็น spy ไว้ไว้ขโมยเงินไว้เข้าไว้ป่วนอ่ะ engineer
Training.
เออเดี๋ยวผมลืมบอกไป engineer สามารถยึดฐานศัตรูได้ด้วยนะ engineer
Unit ready.
เดี๋ยวทำให้ดูทำให้ดู
Building.
แล้วก็อันนี้จะเป็น ทางหญ้าอันเนี้ยก็จะทุกไอทุกประเทศมันจะมีตัว
Unit ready. Training. Unit ready.
ตัวแบบเนี้ย ตัวที่แพงๆอ่ะตัวเดียวมันจะมันจะโหดตัวเนี้ยนึงนะอ่ะนี่เอาทางหญ้ามาเนี่ยตัวเนี้ยทุกทุกทุกประเทศอ่ะมันจะมีตัวอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นปะปึ๊บเข้าไปวางระเบิดเนี่ยเห็นปะออกมาเนี่ยโคตรโกงอ่ะครั้งเดียวแบบบึ้มบึ้มทั้งฐานเลยดูดิโคตรโหดอ่ะ
Unit promoted. Unit promoted.
เนี่ย เราจะไป
Unit lost. Select target. Select target.
มาแล้วผมอันนี้อันนี้จะเป็นหน่วยซิลเดี๋ยวนะเก็บไว้ก่อน
Training. Unit ready. Unit lost.
หน่วยซิลอันนี้หน่วยซิลหน่วยซิลเนี่ยมันจะจมมันจะว่ายน้ำได้ เห็น ไหม
Our base is under attack.
จะ ว่ายน้ำมันจะโจมตีทางทางน้ำได้
Repairing.
นี่ฮะหน่วยซิลอันนี้ทางอันนี้จะเป็นตัววาร์ปเดี๋ยวเราเดินไอ้นี่มันวาร์ปนี่เราก็จัดเลยเอามันวาร์ปมานี่เห็นไหม
Training. Reinforcements.
แป๊บเดียววาร์ปมานี่แล้วเดี๋ยวรออ่ะเนี่ยปึ๊บมาแล้วเห็นไหมเรายิงเห็นไหมมันก็จะเตรียมตัววาร์ป
Unit ready.
วาร์ปฐานวาร์ปฐานเราเรียกตัววาร์ปแป๊บนึงนะมาแล้วเรียกพวกมาแล้ว
Unit ready. Unit ready.
เห็นไหมวาร์ปมันก็จะวาร์ปฐานมันหายไป
Reinforcements ready.
เล่นดีๆมันจะขี้โกง โอเค หน้าควรเคลียร์แล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นรถถัง นี่เป็นรถแร่ อันนี้รถถัง อันนี้ อันนี้เอาไว้แท้ง อันนี้นะไว้แท้ง อันนี้จะเป็นรถถังไว้สอย เนี่ย เนี่ย ตัวเนี้ย คันเนี้ย ไว้สอย มันสามารถเอาคนขึ้นได้มั้ง ใช่ไหม เออ มันเอาคนขึ้นได้ อยากเอา engineer ขึ้นไป เอาคนทหาร เอา engineer เอา spy เอาทางหญ้าขึ้นได้รถคันนี้ เห็นไหมขึ้นไปแล้ว เห็นไหม engineer พอขึ้นไปมันจะเป็นรถแบบไว้ซ่อมรถถังเงี้ย อย่างเช่น อย่างเช่น เราขี้เกียจเอารถถังที่ที่พังเนี่ย ที่พังเนี่ยกลับมาซ่อมที่ฐานใช่ไหม แล้วก็เอาอันเนี้ยมาซ่อมใช่ไหม
Unit promoted.
เนี่ย คือมันอยู่ที่ว่าเราจะปรับเล่นยังไง เราอยากจะเล่นยังไง ทำไง อันนี้ก็จะเป็นรถ prism prism ก็คือมันจะยิงสายฟ้า มันไม่รู้อ่ะ มันจะยิงเลเซอร์มั้ง เออ ไม่ใช่สายฟ้า มันจะมันจะยิงเลเซอร์ เนี่ย มันจะยิงเลเซอร์อย่างเงี้ย ไว้ ไว้ดันบ้านโดยเฉพาะเลย ไอ้รถถังเนี้ย ยิ่งเยอะยิ่งดีอ่ะ ดันบ้านได้แบบสุดๆอ่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรถถังแบบพรางตัว มันจะพรางตัวเป็น เนี่ย มันจะพรางตัวเป็นต้นไม้
Unit ready.
ศัตรูมันจะ มัน มันจะไม่เห็น นอกจากว่าเราจะ เราจะบังคับให้มัน ให้มันยิงต้นไม้เนี่ย
Ready.
เนี่ยเห็นไหม ศัตรูมันจะไม่ยิงเลยอ่ะ เพราะว่าเราพรางตัวเป็นต้นไม้ นอกจากเราจะบังคับให้มัน ให้มันยิงเองอ่ะ ถ้าเกิดเราเจอนะ
Unit ready.
อันนี้เดี๋ยวผมลองสร้างมาให้ดู
On hold.
นี่
Cancelled. Select target. Unit ready.
มาแล้ว นี่เห็นไหมมันจะเป็นรถ รถบรรทุก มันจะยิงสอย สอย สอยไอ้นี่ได้อะ สอยพวกคนอากาศได้อะ แล้วก็สามารถเอาคน เอาคนขึ้นมาขึ้นได้ มาได้ปะวะ เนี่ย มันเอาคนขึ้นมาได้ ก็คือแบบ
Unit ready.
ไว้บุกเลยอะ ไอ้คันเนี้ย แล้วถึกด้วยอะ ถึกด้วย อันเนี้ยคันเนี้ย เห็นปะ ปืนใหญ่มันแบบโคตรถึกอะ
Unit lost.
ดูดิ ปืนใหญ่ของฝ่ายศัตรูยัง ยังยิง ยังยิงไม่ค่อยเข้าเลย
Unit ready.
อันนี้ก็เป็นรถฐานเนี่ย เห็นไหม รถฐานมาแล้ว ไว้ขยาย ไว้ขยายพื้นที่ เดี๋ยวนะ ผมทำให้ดู เห็นปะ ปุ๊บสร้าง เห็นไหม รถฐานมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเครื่องบินอันนี้ มัน มันสามารถสร้างได้อีกนอกจากสี่ลำนะ เรา แต่ว่าเราต้องสร้างอันเนี้ยเพิ่ม
Building. Select target.
นะนะผมทำให้ดู
Construction complete.
เนี่ยเราสร้างอันนี้เพิ่มใช่ไหม สร้าง แล้วก็มาสร้างได้ มันจะสร้างได้คันละสี่ ต่ออันเนี้ย มันจะเป็นที่จอดเครื่องบินเนี่ย ยิ่งเยอะๆยิ่งดีมันขี้โกงอ่ะ เนี่ย เนี่ยมาทำทำลายป้อมสอยมัน
Ready to strike.
เนี่ยมาแล้ว
Unit ready.
เห็นว่าเนี่ย เกือบพังอ่ะ
Unit lost.
ถ้าเกิดมีแปดลำนี่พังแล้วเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็จะ เป็นฮอที่ผมสร้างไว้
Unit ready.
มันจะเป็นบรรจุคน เห็นไหมสามารถบรรจุคนได้ ขึ้น ขึ้นมา เห็นไหมขึ้นมาแล้ว เห็นไหม ก็บรรจุพา
Unit ready.
พาไปไหนได้ มันจะไวอ่ะ แล้วเอาคนลงมา แค่นี้ เนี่ยก็มีแค่นี้ครับ เรา มันอยู่ที่ว่าเราจะปรับเล่นยังไง
Reinforcements
เราก็เล่นไป
Select target.
พยายามเล่นให้มันชินอ่ะ เล่นไปเรื่อยๆ
Select target.
มันก็ชิน แล้วก็จะรู้หลักเอง แล้วก็ ค่อยหาวิธีบุกใหม่ๆเอา
Building.
คิดวิธีบุกวิธีการรับอะไรใหม่ๆเอา ลองเล่นในประเทศดู มันก็มีแค่นี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมบุกให้ดู
Unit ready.
บุกไปเลยทีเดียว อ่า นี่เราเราพยายามสร้างฐานเราให้แน่น ให้ศัตรูมันบุกฐานเรา
Unit promoted.
ให้ให้มันบุกมาแล้วบุกไม่เข้าอ่ะ แล้ว เราถึงจะ
Unit lost.
เราถึงจะคิดวิธีการบุกบุกไปใหม่ ใช่ ปะ
Unit lost.
เราเตรียมตัวเลย แล้วก็บุกไปเลย เนี่ย ก็ไถ บ้านเอาเอนจิเนียร์ยึดนะ
Unit lost. Unit promoted.
แล้วแต่เราเห็นว่าปืนปืนเลเซอร์เนี้ย โคตรโคตรขี้โกง
Unit lost.
แต่ว่ามันยิงไกลด้วย แต่ว่ามันเสียอย่างเดียวข้อเสียมันคือมันมันป่อ
Unit lost.
เนี่ยเราก็ยิงไป
Unit promoted.
เราก็ไถไปเลย
Reinforcements
เกมนี้คือแบบเราต้องเราต้องถอนรากถอนโคนมันให้หมดอ่ะ เหลือไว้นิดนึงมันก็ไม่ยอมนะบอทอ่ะ
Unit promoted.
เห็นว่ามีสี่ลำแค่สามสี่ลำเนี่ย ไถบ้านหมดแล้วเห็นไหม ปุ๊บเนี่ยพอเราถ่ายหมดแล้วเอาทำไมเกมยังไม่จบวะเราก็ต้องมาดูในแมปว่ามันมีตรงไหนอีกศัตรูมันอยู่ตรงไหนอีก เพราะว่าบอทมันไม่ยอมอ่ะเนี่ยเหลือแค่รถแร่อันเดียวเห็นไหมมันยังไม่ยอมเลย เนี่ย ปุ๊บ
Player defeated.
จบเห็นไหมเราชนะแล้ว
You are victorious.
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสอนเล่น มัน ถ้าเกิดผมพูดอะไรงงๆไปหรือว่าสอนอะไรไปก็ผมขอกราบอภัยไว้มาณที่นี้นะครับ ผมก็มือใหม่เหมือนกัน ก็ลองไปฝึกดูกันนะครับ พยายามค่อยๆสร้างค่อยๆเล่นเอาค่อยๆลองดู แล้วมันก็จะเป็นเองนะผมอันนี้นะ อันนี้ผมก็บอกไม่ได้ มันอยู่ที่เทคนิคของของแต่ละคนนะครับ ก็ลองไปหัดสร้างฐาน สร้างคน เรียนรู้แมปอะไรพวกนี้ไปก่อนนะครับผม โอเคนะครับผม ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ